กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งกราบคารวะครูรู้และพี่น้องจิตอาสาทุกท่านครับวันนี้ผมชื่อจริงชื่อเด็กชายนนทานลาวเวอร์ชื่อเล่นชื่อน้องนัวชื่อทางธรรมชื่อเรือร้อยธรรมจะมา ส่งการบ้านเรื่องกิเลสมันขี้เกียจทำมันขี้เกียจเก็บผักครับ กิเลสมันบอกว่าขี้เกียจจังเลยขี้เกียจจังเลยแล้วผมก็สวนมันว่าถ้ามึงขี้เกียจมึงก็จะ ถ้าเองขี้เกียจ และเองจะกินผักได้ยังไงและกิเลสมันก็บอกว่าไม่อยากกินผักไม่อยากกินผักและถ้าและผมก็สวนหมัดมันและเอาจอบสับหัวมันว่าถ้าเอง ไม่กินผักเองก็สุขภาพไม่แข็งแรงและกิเลสมันก็ตายครับ สาธุครับ
โอ้กิเลสตายง่ายดีจังแสดงว่าน้องนัวเนี่ยจัดการกับกิเลสมาบ่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ค่ะอธิบายกิเลสไม่ยากกิเลสเขาฟังเข้าใจแล้วเขาก็ตละตายสลายไปเลยหรือว่าถูกสอบ ถูกจอบใช่ไหมถูกจอบสับ <laughs> ถูกจอบสับด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พอพอจัดการกิเลสได้แล้วสบายใจไหมครับ
สบายใจครับ
อ่าสบายใจค่ะป้าออนเชิญป้าออนค่ะ
โอ้ยอนุโมทนากับน้องนัวที่สับหัวกิเลสออกไปนะคือ เอ่อเขาเขาเขาอยากสุขภาพดีเขารู้ประโยชน์นะคะเขารู้ประโยชน์คุณค่าของการที่เราเออจะมีผักกินใช่ไหมคะก็จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงจะได้ไม่เจ็บป่วยใช่ไหมลูกน้องนัวให้ไปให้ความคิดเขาไปเขาก็เลยยอม เออเพราะเขาก็เลยเบิกบานเบิกบานเลยใช่ไหมครับน้องนัว
ครับ
ครับสาธุลูกดีมากลูกดีแล้วล่ะ ค่ะสาธุ
ด้วยครับ
ส่งด้วยใช่ไหมครับเชิญครับ
ขออภัย ขออภัย